พี่น้องเอ้ยเดินทางไป พาหลานไปตัดผมพี่น้อง หลานผมยาว <laughs> วันหยุดก็พาหลานไปตัดผมจ้า แดดแดดได้ทางนอกอะพี่น้องเบิ่งแดด เบิ่งแดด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  นอกแดด ฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง อันนี้ยังไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดแอร์ เปิดอันนี้ไว้ ครับ <laughs> สามคนไปกันสามคน <laughs> น้องเฟรมพาพาหลานไปตัดผมค่ะ มันก็ใครแน่ไม่ค่อยหนาวไปแล้วพี่น้องมันมันบ่ายแล้วเนาะมันบ่ายแล้วก็ใครแน่อยู่จ้ะ เบิ่งไปกิจการไป แต่จะเศร้าเลยหนาวหนาวอีก หนาวคัก บ่ได้เปิดแอร์มันดังได้พี่น้องเด้ออันอันข้างนอกมันดังบ่ค่ะ มันดังเข้ามาบ่ <laughs> เสียงมันดังจากน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดทางหลัง เสียงมันดังพี่น้อง <laughs> ดังบ่ดังบ่
นี่น้องเฟรม
เออนี่น้องเฟรมนี่น้องเฟรมอยู่นี่
มาตัดผม
<laughs> ข้างนอกแดดข้างในอัน
นี่ไงบุฟเฟ่ต์นี่
นะ ในบุฟเฟ่
เนี่ย
ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูก
ร้าน
เออนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ พากันไปตัดผมยาวพี่น้องโอ้ยน้ำพุน้ำได้ไหลเลยพี่น้องคุณ มึงจะไปเบิ่ง น้ำไหลอยู่คุณ แดดส่อง หน้า <laughs> แดดส่องหน้าโอ้ยไม่ได้ทา ครีมทาอะไรเลย ช่างจะอยู่เปล่าไม่รู้เนี่ย ช่างจะอยู่อยู่น่าจะอยู่อยู่หรอก พาหลานไปตัดผม ดูเบิ่งกันว่า สร้างคนที่อยู่บ่มันหยุด โอ้ตัดหญ้าดีจังเลยมันเข้าได้เหรอพ่อตรงนี้เข้าได้ไหม นี่ เข้าได้ยัง เข้าได้แล้วเออต่อต้มร่มหน่อยจะได้ไม่ไม่ร้อน ต่อร่มหน่อยพ่อเออเดินไปเอาตอนนี้อ๋อนี่มีร่มอยู่
นี่มีแล้ว
เออมีร่มแล้วเปิดไหม
เปิด
เปิดไหม
ให้เปิด
เปิด เปิดแต่โอ้ลูกค้าเยอะใช่ไหมวันนี้อ้าวถึงแล้วค่ะโอ้มืดแท้พี่น้อง ถึงร้านร้านแล้วจ้า พ่อจะปิดไหมกระจกเนี่ยไม่ต้องปิดก็ได้มั้งปิดแต่ไม่อยู่แค่นี้เออเปิดไว้กันหน่อยก็ได้ เออแค่นี้ก็พอปิดเลย ไป ไปแล้วจ้า เข้าเข้าร้านแล้วค่ะถึงร้านแล้ว